เพทาย
สวัสดีครับ
เพทายเก็บอะไรครับ ไหน
ถั่ว
ไหนดูถั่วหน่อย ว้าว เพทายเก็บเก่งอะ เก็บได้เยอะเลย ต้นถั่ว ต้นถั่วของเพทาย ไหนมีอีกไหม มีอีกไหม มีอีกไหม
นี่ไง
เหรอ ว้าว ระวังด้วยนะ อยู่ข้างล่างก็เก็บได้ เก็บเก่งจัง
อ้าว
<laughs>
มีทรายอยู่หนูก็ต้องเอาทิ้ง
<laughs> เอาไปล้างได้ มีดินก็เอาไปล้างได้ เก็บมาเลยครับ เก็บมาใส่ตะกร้า เดี๋ยวเราค่อยไปล้าง ถั่วปลูกเองเลยนะ นี่ต้นถั่วนี่ เพทายดู ใบถั่วเป็นแบบนี้ ไหนต้นถั่วเป็นแบบไหน นี่ เห็นไหม
นี่
นี่ <laughs> ไหนต้นข้าวโพด เห็นต้นข้าวโพดไหม นี่นี่นี่ เนี่ยเขาเรียกข้าวโพด ต้นข้าวโพด แต่มันยัง
โตแล้ว
รอเริ่มโตแล้ว
มันสุกแล้ว
นู่น เห็นไหมต้นข้าวโพด เห็นข้าวโพดไหม
มันสุกแล้ว
หรอ